สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับวิจารณ์แหลกกันครับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเล่าเรื่องนะครับหาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักร เริ่มเรื่องจากตอนที่แล้วเนี่ยตัวฟ่านเสียนได้มีการรับกระบี่นะครับกระบี่ราชันเนี่ยที่ตัวฮ่องเต้ชิงประทานมาเนี่ย แล้วตัวฟ่านเสียนก็มีการกลับมาในที่พักนะครับพอหลังจากที่กลับมาเนี่ยก็มาเจอกับตัวพ่อเขานะครับตัวของฟ่านเจี้ยน ซึ่งฟ่านเสียนก็มีการถามตัวพ่อเขาว่าทำไมเนี่ยตัวฟ่านเจี้ยนถึงกลับมาเร็วจังนะครับตอนนี้ยังตอนเช้าเอง ตัวของฟ่านเจี้ยนก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่มีธุระอะไรในกรมทะเบียนราษฎร์นะครับเขาก็ไม่อยากที่จะนั่งอยู่ที่กรมทะเบียนราษฎร์เฉยๆก็เลยกลับมายังบ้านแล้วก็ได้นำซาลาเปาเนี่ยมาให้ตัวฟ่านเสียนกินด้วยซึ่งมีการพูดคุยกันว่าตอนนี้องค์ชายใหญ่ อยู่ถูกกักบริเวณอยู่อย่างเข้มงวดจึงไม่สามารถมา ดูอาการบาดเจ็บของตัวฟ่านเสียนได้แล้วตัวฟ่านเจี้ยนก็มีการบอกกับตัวฟ่านเสียนว่ายังไงเนี่ยช่วงนี้ไม่ต้องออกไปไหนเพราะว่าวันก่อนเนี่ยเขาปล่อยให้ฟ่านเสียนออกจากบ้านไปหาเฉินผิงนะครับที่อุทยานเฉินเนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะพอได้แล้วไม่ควรออกไปไหนเพราะว่าตัวฟ่านเจี้ยนเนี่ยน่ามีความเป็นห่วงสุขภาพต่างๆตัวฟ่านเสียนแล้วก็ห่วงว่าจะมีคนเข้ามาลอบสังหารแต่ตัวฟ่านเสียนว่ายังไงแล้วเนี่ยตัวเขาตอนนี้อยู่ที่มหานครเขาไม่กลัวว่าจะมีใครมาลอบสังหารในเมืองหรอก แต่ตัวฟ่านเจี้ยนมีการแย้งว่ายังไงแล้วเนี่ย ไอ้ที่เขาโดนลอบสังหารกันในเมืองเนี่ยมันอยู่ห่างกันไม่กี่ลี้เท่านั้นเอง มันคงไม่แตกต่างสักเท่าไหร่หรอกแต่ตัวฟ่านเสียนก็ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่คือเขาอยากไปไหนเขาก็อยากจะไปนั่นแหละไม่มีใครห้ามเขาได้แต่ตัวฟ่านเจี้ยนก็บอกว่ายังไงตอนเนี้ย ให้ตัวฟ่านเสียนพยายามสงบนิ่งไว้ อย่าไปทำเรื่องราวต่างๆซึ่งฟ่านเสียนเนี่ยก็คิดในใจว่า เหตุการณ์ต่างมันเกิดขึ้นกับตัวเขาแต่คนที่เรียกว่าอยากให้ทุกอย่างอยู่ความสงบจะมีตัวของเฉินผิงผิงกับตัวของฟ่านเจี้ยนแต่ไงแล้วด้วยนิสัยตัวฟ่านเสียนเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถที่จะ กดดันกับตัวฟ่านเสียนได้
ฟ่านเสียนก็ได้เล่าครับ ว่าตัวเขาเนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวของเฉินผิงผิงแหละ ว่าตอนเนี้ยคาดว่าอีกหน่อยเนี่ยฝ่าบาทเนี่ยจะเรียกว่ามีการถ่ายเลือดใหม่ก็คือ ลบบรรดาขุนนางเก่าๆเนี่ยออกไปแล้วก็ดันคนใหม่ๆเข้าไปอย่างเช่นตัวของคุณชายเฮ่อหรือว่าเฮ่อจุงเว่ยเนี่ยก็ผลักดันเข้าไปหรือแม้แต่ตัวของเหยียนปิงหวินเองเนี่ยก็ได้มีการผลักดันเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับก็ จากการพูดคุยกับเฉินผิงผิงเนี่ยก็เรื่องเกี่ยวกับการผลัดเปลี่ยนขุนนางนั่นแหละแล้วจากนั้นครับ ฟ่านเสียนเนี่ยก็รอจนฟ่านเจี้ยนเนี่ยออกจากห้องไปครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็รู้สึกเมื่อยแหละก็เลยเรียกว่าบิดขี้เกียจไปนะสำหรับฟ่านเสียน พอบิดไปบิดมาเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าสงสัยแผลเขาเนี่ย น่าจะใกล้หายแล้วเพราะว่าจากการรักษาของเขาเนี่ยเหมือนแผลมันเนี่ยสมานได้เร็วขึ้นแล้วตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าตอนเนี้ย ร่างกายเนี่ยเขาแข็งแรงแล้วแล้วเขาคิดว่ายังไงเนี่ยก็ควรจะออกแรงสักหน่อยก็คือ เป็นการแกว่งกระบี่ฝึกกระบี่นั่นแหละ หลังจากนั้นครับฟ่านเสียนเนี่ยก็ลงจากเตียงก็สวมเสื้อผ้าเนี่ยแล้วก็เตรียมตัวออกไปด้านนอกครับ
แต่ว่าก่อนจะออกเดินทางเนี่ยก็มีการวางยาสลบตัวของสาวใช้ของหลินมันเอ๋อนี่แหละที่ชื่อว่าซือฉีถ้าในตัวซีรีส์ก็ตัวละครตัวนี้มีการออกมาแล้วนะคือสาวใช้คนสนิทของตัวหลินมันเอ๋อนี่แหละ ตัวฟ่านเสียนหลังจากที่วางยาสลบเรียบร้อยเนี่ยก็มีการเตรียม เครื่องแต่งกายต่างๆแล้วก็ไปหาตัวของ มู่ฟงเอ๋อนะเป็นลูกน้องของตัวฟ่านเสียนนี่แหละอยู่ที่ตึกที่1นะครับในการจัดเตรียมรถม้าต่างๆเพื่อจะเดินทาง เขาเนี่ยต้องการจะไปสูดอากาศภายนอกนะครับมันเดินทางต่างแต่ว่า ระหว่างที่เดินทางภายในตลาดเนี่ยภายในรถม้าเนี่ยฟ่านเสียนก็ไปสังเกตเห็น กลุ่มคนหนึ่งนะครับเป็นดูลักษณะแล้วเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เรียกว่า มีฝีมือพอสมควร แล้วกลุ่มคนนี้อารักขาคนคนหนึ่งอยู่ซึ่งดูท่าทางแล้วน่าเป็นคนที่มีฐานะพอสมควร แล้วก็เขาเนี่ยมุ่งหน้าไปที่หออบจันทร์ฟ่านเสียนก็เลยรู้สึกสงสัยก็เลยติดตามไป นะครับซึ่งหลังจากที่ถึงหออบจันทร์เนี่ยก็ปรากฏบรรดา แม่เล้าแล้วกันของหออบจันทร์เนี่ยเข้ามา ต้อนรับตัวฟ่านเสียนเมื่อเขารู้แล้วตัวฟ่านเสียนเนี่ยแท้จริงแล้วคือคนที่เรียกว่าเป็นเจ้าของของหออบจันทร์ หลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยก็มีการไปรายงานกับตัวของซือชิงเอ๋อนะให้มาต้อนรับตัวของฟ่านเสียน หลังจากที่เข้าไปเนี่ยฟ่านเสียนก็ เจอของตัวของซือชิงเอ๋อซึ่งซือชิงเอ๋อเนี่ยก็เข้ามาต้อนรับฟ่านเสียนตามปกติแต่ฟ่านเสียนบอกเขาเนี่ยต้องการรู้ว่า ไอ้คุณชายที่มาที่หออบจันทร์คนนี้คือใครเขาต้องการไปหาแล้วก็ตัวฟ่านเสียนมีการเข้าไปแอบฟังนะครับว่าเขาคุยอะไรกันจนปรากฏเป็นมือดาบคนนึงเนี่ย เรียกว่าจะเข้ามาฟันตัวฟ่านเสียนแต่แล้วว่าหลังจากที่สังเกตเห็นตัวฟ่านเสียนเนี่ยก็ชะงักไปแล้วก็มีการ ดึงดาบกลับมา หลังจากนั้นเนี่ยฟ่านเสียนก็เข้าไปในห้องก็จะได้รู้แหละว่าแท้จริงเนี่ยคุณชายที่บรรดา มือดาบมือกระบี่เนี่ยองค์ ทำการอารักขาเนี่ยแท้จริงแล้วคนนี้ก็คือ
ฟ่านซื่อเจ๋อนั่นเองครับต้องกล่าวว่าฟ่านซื่อเจ๋อเนี่ย จากมหานครเนี่ยไปที่เรียกว่าค่อนข้างจะนานครับก็ไปกับเด็กของเขาแหละคนหนึ่งก็เรียกว่าไปทำการค้าที่แคว้นเป่ยฉีหรือว่าลี้ภัยนั่นเองครับแต่สาเหตุที่เขากลับมาครั้งนี้ก็เพราะว่าเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดถึงบ้านก็เลยอยากกลับมา แต่ว่าไม่ได้กลับบ้านนะกลับมาที่หออบจันทร์แทน แล้วฟ่านเสียก็ถามนะว่าอ้าวแล้วทำไมตัวของน้องชายเขาเนี่ยถึงมีบรรดามือสังหารหรือว่าบริการเนี่ยมีฝีมือขนาดนี้ตัวของน้องชายเขาเนี่ยก็ตอบไปว่า เขามีเงินเขาก็เลยมีตังเนี่ยสามารถจ้างบรรดาบริการเหล่านี้มาคุ้มครองตัวเขาได้
เสร็จแล้วฟ่านเสียก็สงสัยว่าทำไมเนี่ยคนที่อยู่ข้างกายตัวฟ่านซือเจ๋อเนี่ยถึงไม่มาส่งข่าวเขาว่าตอนนี้ฟ่านซือเจ๋อเข้าเมืองแล้วเขาก็หมายถึงตัวของหวังชีเหนียนนี่แหละ แต่ตัวของฟ่านซือเจ๋อก็มีการบอกว่าตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับตัวของหวังชีเหนียนแต่ว่า เขาก็สงสัยนะว่าทำไมหวังชีเหนียนเนี่ยถึงไม่มาเจอตัวฟ่านเสียนซึ่งตัวฟ่านเสียนก็คิดในใจแหละรู้แล้วว่าตัวของหวังชีเหนียนเนี่ย นำตัวฟ่านซือเจ๋อกลับมาในครั้งนี้กลับมาโดยพละการไม่มีการแจ้งตัวฟ่านเสียนก่อนก็กลัวความผิดด้วยนิสัยของตัวหวังชีเหนียนอยู่แล้วเขาก็เลยหลบล่าฟ่านเสียนไปก่อน
ต้องกล่าวครับตอนนี้ลักษณะของฟ่านซือเจ๋อตอนนี้ เขาไม่ใช่เด็กอ้วนเหมือนแต่ก่อนแล้วครับลักษณะเขาเนี่ย ตัวยืดขึ้นแต่ฟ่านเสียนก็บอกว่าทำไมตัวของฟ่านซือเจ๋อเนี่ย ถึงดูผอมลงเพราะตัวเขาก็สงสัยนะแล้วก็ถามตัวของฟ่านซือเจ๋อต่อว่าในเมื่อกลับมาแล้วเนี่ย บอกว่าคิดถึงบ้านใช่ไหมทำไมเนี่ยไม่กลับเข้าไปในบ้านซะ ฟ่านซือเจ๋อเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าสาเหตุที่เขาไม่กลับเนี่ยเพราะว่าเขารู้ข่าวฟ่านเสียนเนี่ยเรียกว่าถูกลอบสังหารและฟ่านเสียนเนี่ยก็บาดเจ็บอยู่ก็เลยไม่อยากจะกลับบ้านไปเพราะว่าเขาคิดว่าถ้าเกิดตัวเขาเองเนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยอาจจะเป็นการเรียกว่าเพิ่มภาระให้กับฟ่านเสียนนั่นเองกลัวว่าฟ่านเสียนเนี่ยจะมีเรื่องยุ่งยากเพิ่มเติมแต่ว่า ฟ่านเสียนก็บอกไปว่า ไม่ต้องห่วงคือยังไงเนี่ยฝ่าบาทก็รู้เรื่องของฟ่านซื่อเจ๋อดีว่ามีการหนีไปที่แคว้นเป่ยฉีเพราะฉะนั้นเนี่ยฟ่านซื่อเจ๋อเนี่ยสามารถกลับไปที่บ้านได้เพื่อไปให้ตัวของ พ่อหรือว่าแม่เนี่ยได้เห็นหน้าบ้างว่าเพราะว่าฟ่านซื่อเจ๋อเนี่ยค่อนข้างที่จะจากบ้านไปนานนั่นเอง
แล้วระหว่างที่สองพี่น้องเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูนะครับซึ่งหลังจากที่เคาะประตูแล้วคนนั้นเนี่ยเปิดประตูเข้ามา แน่นอนครับคนนั้นก็คือตัวของหวังชีเหนียนนั่นเอง แล้วตอนนี้ก็ได้ตัดจบไป
ครับถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนเราครับก็ง่ายๆครับดูไปก็อย่ากดข้ามโฆษณาครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากสนับสนุนเราโดยตรงเนี่ยก็สามารถเรียกว่า โดเนทให้เราได้ครับเพราะเราปัก description ไว้ในด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ